ครับพี่น้อง ปลูกต้นไม้เยอะแยะครับ รออีกสักปี 2 ปี น่าจะได้กินครับพี่น้อง และมาทำห้องครัวขยายต่อด้วยห้องครัวครับพี่น้อง มาไลฟ์สดครับพี่น้อง มาดูกันนะครับพี่น้อง มาชมรับชมกันครับพี่น้อง บ้านสวน ก็ค่อยปลูกต้นไม้ แต่หญ้ารกหน่อยช่วงนี้หน้าฝนนะครับพี่น้อง แต่ค่อยเอาคนงานมาดายหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับ บ้านสวนผมครับพี่น้อง ยังไม่ได้มาอยู่นะครับ รออีกสักพักก่อนครับ ทำอะไรให้เรียบร้อยให้ลงตัวก่อนครับ ค่อยมาอยู่ ตอนนี้กำลังขยายห้องครัวไปหน่อย พอแค่นี้ก็พอแล้วครับห้องครัว แล้วคือคตข้างหน้าถ้ามีตังค์ก็จะทำบ้านสวน เอ้ย ทำร้านกาแฟแบบชิลๆ ไว้รับแขกรับเพื่อนเวลามาเที่ยวหาครับพี่น้อง นี่บริเวณด้านหลังนะครับพี่น้อง ผักกำลังปลูกไว้เยอะแยะครับ หลายอย่างครับ ตายมั่ง เป็นมั่งครับ ธรรมดาต้นไม้ที่ปลูกครับ มะนาว ปลูกไว้หลายต้น ต้นกล้วย มะละกอ ชะอม ทำปลูก ขุดทำไอ้พืชสวนครัว กำลังปลูกสวนครัวนี่ก็ทำต่อขยายออกมาทำเป็นห้องครัวครับพี่น้อง หมดไปหลายหมื่นเหมือนกันครับ เฉพาะห้องครัวนะครับพี่น้อง นี่ครับห้องครัว มาชมบริเวณห้องครัวครับพี่น้อง ข้างๆ กับเราก็ปลูกต้นไม้ กินได้ครับพี่น้อง ใกล้เสร็จแล้วครับห้องครัวพี่น้อง นี่ครับห้องครัว ห้องครัวขนาดนี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวทำครัวเวลานิ่งๆ หน่อย เป็นห้องน้ำห้องส้วมครับพี่น้อง อันนี้ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ ช่างแดนครับ ช่างแดน สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ติดต่อทางผมได้นะครับ ซ่อมบ้าน ซ่อมบ้านต่อเติมอะไรได้ครับ ช่างแดน ช่างใหญ่ครับ ฝีมือ รับประกันครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอด สนใจก็ทักมาได้นะครับ จะซ่อมบ้านต่อเติมได้ ช่างแดนครับ คนพิษณุโลกนี่เองครับ อันนี้คนใช้ของช่างแดงครับ คนใช้ อะไรนะ บ่าย ไปไหน
เอาสาวไปต่อยมวย
อ๋อ แล้วจะมาวันไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
โอเค ได้ นี่ครับต้นไม้ปลูกไว้ แก่ตัวมาร่างกายก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับพี่น้อง อายุมากก็กำลังวังชาก็ลดถอยลงครับพี่น้อง นี่บริเวณบ้านที่ทำไว้ บ้านสวนเป็นไม้ครับ บ้านไม้ วินเทจ สไตล์วินเทจครับพี่น้อง มีห้องเดียว อันนี้ห้องวางของ ตู้เย็น อันนี้ห้องนอนครับพี่น้อง นี่ห้องส้วมครับพี่น้อง ล้างหน้า บริเวณนั่งเล่นครับพี่น้อง นั่งเล่น ห้องครัวใกล้เสร็จแล้วครับ ไม่กี่วันก็จะเสร็จแล้วครับพี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง